สวัสดียามเช้ามืดอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับมิตรรักแฟนเพลง พี่น้องที่เคารพรักที่ชอบในเสียงเพลง โดยเฉพาะเพลงลูกทุ่งทั้งหลายนะครับผม อันนี้ก็จะมา แนะนำเพลงสุภาพสตรีเพลงผู้หญิงนั่นแหละครับผมที่ มีหลายท่านนะครับต้องการอยากจะเห็นว่าครูเพลงเนี่ยเขียนแต่เพลงแต่งแต่เพลงผู้ชายเหรอเพลงผู้หญิงมีไหมมีครับมี นะครับผม ยังเคย ให้นักร้องในวงหมอลำร้องหลายคนอยู่นะครับแต่งให้ เขียนให้ร้องหน้าเวทีครับแต่ก็ไม่เคยโด่งดังนะต้องเรื่องโด่งดังยังไม่พูดกันเรื่อง มีชื่อเสียงยังไม่ต้องพูดกันนะครับเพราะร้องในวงกันเท่านั้น สำหรับเพลงสุภาพสตรี เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่หนึ่งเลยล่ะนะฮะที่ได้บันทึกคลาสเสร็จไปแล้วนะตรงนี้ครับผม เนี่ยจำได้เลยว่าวงเล็บไว้ว่าเราคัดเป็นเพลงที่หนึ่งเลย นะครับ ก็ไม่ ลองบันทึกแล้วมันไม่ค่อยดีหรอกครับมัน คำว่าไม่ดีของครูเพลงก็คือมันไม่มีชื่อเสียงนะครับมันในช่วงนั้นนะฮะเพราะว่าเราทุนน้อย ทำเป็นเทปคาสเซ็ตเล่นๆแล้วก็ร้องเพลงไปตาม ใช้ร้องเวลาออกลำนะแต่ก่อนการแสดงหมอลำเนี่ยเขาจะมีการร้องเพลงก่อนโชว์เพลงก่อน นะครับสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆเวทีก็ไม่ได้ยากสมัยก่อนนะตามวัดตามอะไรเนี่ยเขาจะมีเวทีเอาไว้เลย บ้านเขาเอิ้นห่านเนาะครับห่านหมอลำนะครับ เพิ่นสิมีไว้ทุกวัดได้ครับโดยเฉพาะทั้งร้อยเอ็ดเนี่ยเนาะ ครับมีทุกวัดจริงๆครับ มีทุกวัดแล้วก็จะมี ห้องน้ำมีอะไรสะดวกสบายเหมือนในยุคนั้นนะวัดกับโรงเรียนเนาะครับชาวบ้านก็ยังไม่เท่าไหร่ด้วยซ้ำไปสมัยนั้น นะครับผม ไปร้องไปรำงานประเพณีวัดไหนเนี่ยก็จะสบายหน่อยนะครับเพราะเราไม่ต้องมี เวทีอะไรมากมายไม่ได้ต้องยกต้อง อันนั้นไปเหมือนกับสมัยนี้นะครับมันเป็นกระทัดรัดเป็นฉบับกระเป๋าจริงๆในยุคนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะมีค่าจ้างค่าอะไรที่ถ้าเปรียบเทียบกับสมัยนี้มันคนละเรื่องกันเลยนะครับผม แค่หลักหลายพันเท่านั้นแหละครับ พวกเราก็ไปได้แล้วครับ เหมารถประจำกันไป นะครับไปร้องไปลำดนตรีคืออะไรก็ไม่ได้เยอะแยะชื่นใจเหมือนสมัยนี้ นะครับ แต่เรื่อง การเขียนเพลงการอะไรเนี่ยต้องมีครบนะครับ มีครบมากๆเลยไม่ว่าสมัยนี้หรือสมัยไหนนะฮะ เราก็ต้องมีกลอนให้เพียงพอสำหรับคณะหมอลำนะฮะ ถ้าครูเพลงไม่เก่งจริงในยุคนั้นเนี่ย ก็คุมทั้งวงไม่ได้นะครับเพราะว่า กลอนรำมันก็ต้องมากใช่ไหมครับ ไปร้องกลอนเดิมซ้ำๆเนี่ยเขาก็รู้กันนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของอาชีพด้านศิลปะนะครับ และก็เป็นวัฒนธรรมมาถึง ทุกวันนี้แหละนะฮะมันก็เกิดจากในสิ่งที่ไม่พัฒนาก่อนที่จะมาพัฒนาครับเป็นเรื่องธรรมดา ของธรรมชาติและวิถีชีวิตนะครับ วันนี้ก็จะมานำมาเสนอก็จะเอาเสนอ เพลงรักพี่คนจนนะครับเป็นเพลงที่ แต่งโดย มวลไพรเพชรชัยภูมินั่นแหละครับก็คือ ครูเพลงนี่แหละนะครับคำร้องทำนอง แต่ขับร้องโดยใครเนี่ย ครับ อันนี้คือชื่อเพลงนะครับน่าจะเดี๋ยวค่อยขยายกันดูเนาะครับเพราะว่าอุปกรณ์ก็ ยัง เป็นฉบับกระเป๋าเหมือนกันแนะนำกันนะครับ มีชื่อเพลงว่ารักพี่คนจนนะครับ ฟังชื่อก็รู้แล้วล่ะว่าผู้ชายก็ต้องจนนะครับผู้หญิงก็ต้องมีฐานะดีแหละนะในยุคนั้นนะครับผม ถ้าเป็นบ้านนอกก็มีนาเยอะหน่อยสมัยนั้นนะครับสมัยนั้น ลูกสาวใดนี่โอ้มีไฮมีนาเยอะนี่ครับ แสดงว่าคักหลายครับผม คำร้องทำนองมวลไพรเพชรชัยภูมิครับ แล้วก็ขับร้องโดยครับขีดว่างเอาไว้นี่แสดงว่า ยังต้องการนักร้องสุภาพสตรีมาร้องอยู่นั่นเองนะครับผมเพราะเขียนขึ้นมา สำหรับอารมณ์ของสตรีโดยตรงของผู้หญิงง่ายๆของฝ่ายหญิงนักร้องฝ่ายหญิงนะครับผม เพราะฉะนั้นส่วนครูเพลงนี้ก็จะร้องเป็นตัวอย่างครับเพื่อให้ดูสัมผัสดูคำร้องและก็ดูทำนอง ครับวันนี้อาจจะ ร้องไม่เต็มปากเต็มเสียงเพราะว่ามันยังดึกอยู่นะครับผมคำว่าดึกของยังเช้ามืดอยู่นั่นเองครับ บ้านข้างเคียงกันก็ยังไม่ได้ตื่นครูเพลงก็อาจจะพูดเหมือนกับถนอมเสียงนะครับบางคนอาจจะว่าร้องเพลงไม่เต็มเสียงเอาไว้ตอนกลางวันนะครับ ตอนกลางวันครูเพลงก็จะร้องให้เต็มเสียงไปเลยนะครับแล้วก็จะเอาบันทึกไว้เป็น ช็อตสั้นนะครับไม่เกิน180 นาที180 วินาทีนั่นเองนะครับหรือไม่เกิน3 นาทีเอาไว้ อีกช็อตหนึ่งในเพลงนี้นะฮะ ส่วนอันนี้ก็เอามาประกอบในการอธิบายเนื้อเรื่อง เนื้อร้องนะครับ แล้วก็ทำนองแล้วก็คำร้อง ให้ฟังให้ดูกันพอเข้าใจนะครับพอเป็นตัวอย่าง แล้วก็เป็นเพลงของฝ่าย สุภาพสตรีนะครับผมฟัง เปรียบเทียบกันได้เลยครับ คำร้องมีว่า ฟังเสียงพี่พร่ำรำพันว่ารัก ในใจน้องอยากบอกว่ารักเช่นกัน แต่เป็นผู้หญิงยากจริงกลัวคนจะหยัน ได้แต่คิดทุกวันพี่นั้นเมื่อไรจะมา ก็คงจะหมายถึงมาขอมาแต่งมามั่นอะไรประมาณนั้นนะครับผมเพราะผู้ชายเขาคงจะไม่กล้านะฮะ ฟังเสียงพี่พร่ำ บทที่สองนะครับบทที่สอง ท่อนที่สองครับท่อนที่หนึ่งผ่านไปแล้วท่อนที่สอง ฟังเสียงพี่พร่ำรำพันว่าจน ได้ยินแล้วน้องหมองหม่น ต้องทนอดกลั้นน้ำตานี่ก็แสดงว่าฝ่ายหญิงก็คงจะชอบเหมือนกันนะครับผม คงจะรักนะครับ อดกลั้นน้ำตาตานี่สัมผัสกับมาระหว่างบทใช่ไหมครับ พี่นั้นเมื่อไรจะมาครับอันนี้ก็ ลงท้าย หลังบาทที่สองว่าตาครับมันก็สัมผัสกันระหว่างบทนะครับผมอันนี้ทิ้งไม่ได้จริงๆครับครูเพลงย้ำนะครับสัมผัสระหว่างบทครับไม่งั้นเพลงจะไม่เพราะครับ น้องเองใช่หญิงในศักดิ์ศรีว่าตัวมีค่า เป็นเพียงคนธรรมดาพี่จ๋ามาหาน้องที น้องก็ไม่ได้หยิ่งนะครับ แม้ว่าฐานะจะดีกว่าฝ่ายชายนะครับมาเถอะพี่มาหาน้องทีมาหาก็คืออาจจะมาขอมั่นอะไรเอาไว้นะสมัยนั้นนะครับเพราะว่าจะแต่งงานก็ต้องมีการควรจะมีการมั่นก่อนนะครับผม <coughs> ท่อนที่3เป็นท่อนฮุกของเพลงสุภาพนะครับเพลงลูกทุ่งโครงสุภาพนะจะมีท่อนฮุกตรงนี้นะครับท่อนที่3นี้ จะขึ้นเสียงสูงหน่อยตรงนี้ครับแต่ตอนนี้อ่านธรรมดาก่อน มาเถิดทูลหัวอย่ากลัวว่าน้องจะหยิ่ง มาเถิดทูลหัวอย่ากลัวว่าน้องจะหยิ่ง คนจนรักจริงใช่น้องจะไม่ปราณี ขอให้รักมั่นมาขอแต่งงาน ดีๆ ค่าสินสอดไม่มี น้องนี้จะช่วย พี่เอง นี่นะก็คือท่อนฮุกนะครับมันจะไม่ปกติมันจะสูงหรือมันจะต่ำกว่า3ท่อนนี้นะครับผม ต่อไปก็คือท่อนที่4พี่เอ๋ยจงหยุดโศกเศร้าเถิดนา รีบหาผู้ใหญ่มา จงอย่าได้คิดวันเกรง เองกับเกรงเห็นไหมครับผม สัมผัสระหว่างบทที่3กับบทที่4เห็นไหมครับท่อนที่3กับท่อนที่4นะครับเองกับเกรงครับผมสระเองนั่นเองนะครับผม น้องจะเฝ้าคอยขอร้องคุณพ่อน้องเอง อย่ามัวคิดวังเวง พี่เองจงมาเสียที ครับก็มาจบตรงท่อนที่4เป็นท่อนที่สรุปนะครับผม นี่แหละก็คือเพลง โครงสร้าง เพลงลูกทุ่งสุภาพนะครับถือว่าสุภาพถือว่ามาตรฐานนะครับผมที่ครูเพลงยึดเป็นแนวทางในการเขียนเพลงแต่งเพลงมาตั้งแต่ยุครุ่นเก่าๆนะครับผม ครับ เอาอีกสักเที่ยวไหม ครับ เป็น ทำนองด้วยเลยนะครับผมเป็นทำนองด้วยเลยครับ ดูนะครับเป็นทำนองด้วยเลย ฟังเสียงพี่พร่ำรำพันว่ารัก ในใจน้องอยาก บอกว่ารักเห็น กัน แต่เป็นผู้หญิง ยากจริงกลัวคนจะยัน ได้แต่คิดทุกวันพี่นั้นเมื่อไร จะมา ฟังเสียงพี่พร่ำรำพันว่าจน ได้ยินแล้วน้องมองมน ต้องทนอดกลั้นน้ำตา น้องเองใช่ ยิงในศักดิ์ศรีว่าตัวมีค่า เป็นเพียงคนธรรมดาพี่จะมาหาน้อง ที มาเถิดทูลหัว อย่ากลัวว่าน้องจะยิง คนจนรักจริงใช่น้องจะไม่ปราณี ขอให้รักมั่นมาขอแต่งงาน ดีๆ ค่าสินสอดไม่มี น้องนี้จะช่วย พี่เอง พี่เอ๋ยจงหยุดโศกเศร้า เถิดนา รีบหาผู้ใหญ่มา จงอย่าได้คิดวันเกรง น้องจะเฝ้าคอยขอร้องคุณพ่อน้องเอง อย่ามัวคิดวังเวง พี่เองจงมาเสียที พอเข้าใจแล้วนะแม่คอนเซ็ปต์ของเนื้อเรื่องนะครับก็คือ มีตัวละครอยู่ประมาณ3ตัวนั่นแหละครับผม ก็คือผู้หญิง ที่มีฐานะดีหน่อยแล้วก็ผู้ชายยากจนแล้วก็มีคุณพ่อด้วยทำไมต้องมีคุณพ่อล่ะเพราะว่าส่วนมากผู้เป็นพ่อเนี่ยถ้าจะแต่งงานกับชายจนๆเรามีฐานะดีขนาดนี้มักจะห้ามนะมักจะปรามนะ ไม่ควรเอาหรอกลูกเอ้ยมันจนมันจะเป็นภาระเราเนี่ยมันก็จะมีแยก ชั้นแยกฐานะแยกอะไรกันอยู่นะคนเราอะนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่เป็น รูปเป็นร่างเป็นอะไรกันมากมายนะครับแต่ลึกๆแล้วฐานะคนเนี่ยก็แบ่งแยกเหมือนกันในบางครั้งบางเรื่องเลยล่ะนะครับผม อันนี้ก็ยกตัวอย่างพอให้เข้าใจว่า เพลงผู้หญิงครูเพลงก็เขียนเอาไว้เยอะเหมือนกันแม้จะไม่ถึง อาจจะไม่ถึง50เพลงหรอกครับก็พอมีอยู่นะครับเพลงเก่าๆนะครับอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า30เพลงแล้ว นะครับถ้าหากว่า นักร้องฝ่ายหญิงเนาะถ้ามีใครสนใจเนี่ยก็จะส่งเสริมอยู่นะครูเพลงก็จะส่งเสริมอยู่แต่ว่าตอนนี้ มันก็พูดยากเนาะถ้าเราเอาเพลงเราไป คุยไปพูดอะไรก็เหมือนกับว่าเราเนี่ย มันด้อยค่าตัวเองหรือเปล่านะบางทีก็คิดนะเรื่องอย่างนี้นะครับผมเรื่องศักดิ์ศรีเนี่ยครับผมครูเพลงก็อยู่แบบศักดิ์ศรีของคนจนคนจนนี่แหละครับที่ไม่มีชื่อเสียงมาแต่ก่อนแต่ผลงานเรามีเยอะเราเชื่อมั่นในผลงานของเราเราเชื่อมั่นในฝีมือของเรานะครับ เพลงทุกเพลงเนี่ย ที่ครูเพลงทำขึ้นมาเนี่ยทำแบบตั้งใจมากๆนะครับ ตั้งใจมากๆเลยเพลงนี้อายุก็มี40ปีขึ้นนะครับ เพลงนี้นะครับต้องมี40ปีขึ้นแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าดูแต่ สมุดก็รู้นะครับสมุดเล่มนี้มันก็มี50ปีแล้วล่ะนะครับเล่มนี้นะครับกระดาษพิสูจน์ได้จนออกสีเหลืองไปหมดครับอันนี้เก็บไว้นานมากกว่าจะถึงวันนี้ กว่าจะได้นำมาเป็นตัวอย่างนะครับไม่ธรรมดานะครับแม้ว่าจะไม่มีชื่อเสียงในยุคนั้นแต่เราก็เอามาเปิดเผยกันก็น่าจะดีในยุคนี้อะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นก็ต้อง14 นาทีแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอฝากเอาไว้จะพยายามไม่ให้เกิน10 นาทีแต่มันก็เกินจนได้เพราะเราต้องอธิบายเพื่อความเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ วิดีโอยาวนี้ก็ต้องขอ กราบลามิตรรักแฟนเพลงไปในณบัดนี้นะครับผม สวัสดีครับ